สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยังสุขสบายดีนะครับ หลายๆท่านนะครับ เป็นห่วงนะครับ ทักทายถามไถ่มาเยอะเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้หายไปไหนนะครับ ใน Facebook ไม่มีการอัปเดตอะไรเป็นเดือนแล้ว ใน YouTube ไม่มีการอัพคลิปมาเป็นเดือนๆแล้วเหมือนกันนะครับ เอ่อ สาเหตุนะครับก็คือใน Facebook นะ ผมถูกจำกัดการใช้งานนะครับ เนื่องจากมีโพสต์บางโพสต์นะครับ มันมีการส่อหรือสื่อไปถึงการค้าขายสิ่งมีชีวิตนะครับ ซึ่งก็คือนกเลิฟเบิร์ดนี่แหละ เอาจริงๆก็คือขายของนั่นแหละครับ ขายนกเลิฟเบิร์ดเนี่ยแหละ ซึ่งมันเป็นการละเมิดกฎชุมชนของ Facebook นะครับ เป็นการละเมิดกฎของ Facebook นะครับ ซึ่ง Facebook เขาก็จะมี มาตรการในการป้องกันลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะถูกจำกัดการใช้งานได้ถ้ามีการละเมิดนะครับ อย่างผมนะครับถูกจำกัดไปเดือนกว่านะครับ ยังไม่ยังไม่ถูกปลดนะครับ จะถูกปลดประมาณสิ้นเดือนมกราคมนะครับคาดว่าน่าจะหลังประมาณ ต้นเดือนกุมภานะครับ หรือกลางเดือนกุมภาน่าจะได้กลับมาไลฟ์ปกตินะครับ มีการให้ความรู้ในเรื่องของนกเลิฟเบิร์ดตามปกตินะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ก็ยังสามารถถามไถ่ตอบข้อความตอบ Messenger ได้ปกตินะครับ สามารถใช้ Messenger ได้ใช้ ในดูการเคลื่อนไหวใน Facebook ได้ทุกอย่างได้ปกตินะครับ เพียงแต่โพสต์และคอมเมนต์ไม่ได้นะครับซึ่งหัวข้อแรกที่จะมาไลฟ์เลยนะครับ ก็จะพูดเรื่องของการละเมิดกฎชุมชนตรงนี้แหละครับ จะทำยังไงไม่ให้ถูกแบนนะครับ เอ่อ ที่เราเห็นกันในคร่าวๆนะครับ ในกลุ่มต่างๆที่ถูกปิดถูกอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ก็จะมีคำหลักๆเลยนะครับ พวกคำว่าขาย คำว่าเหมา คำว่าปิด คำว่าหาบ้าน คำว่าเอ่อถูกๆอะไรอย่างเงี้ย จัดส่งฟรี จัดส่งได้อะไรพวกนี้ ซึ่งมันส่อไปถึงการขายนะครับ ฉะนั้น ที่ผมโดนผมไม่ได้โดนโพสต์ปัจจุบันนะ เมื่อตอนประมาณปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ ในสมัยนั้นนะครับ Facebook ยังไม่ได้มีการเข้มงวดเรื่องกฎพวกนี้นะครับ ฉะนั้นการที่ เราขายไว้ในอดีตนะ เราโพสต์ขายไว้ในอดีต แล้วมันยังมีคำพวกนี้อยู่นะครับ เอ ไอ มันสามารถตรวจจับได้นะครับ ไปเจอแล้วก็เอาเอาโพสต์พวกนั้นแหละมาเป็นข้ออ้างในการจำกัดการใช้งานของเรานะครับ ซึ่งก็ต้องระวังกันนะครับ อย่าพยายามหลีกเลี่ยงการใช้คำพวกนี้ทั้งใน Facebook ส่วนตัวแล้วก็ในกลุ่มนะครับ กลุ่มนกเลิฟเบิร์ดต่างๆ ที่เรา อาศัยในการ ติดต่อกันนะครับ ฉะนั้น ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ มีคนถามมามากเลยนะครับ เรื่องของขนาดของกล่องที่ผมใช้เพาะนกนะครับ ว่าใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ วันนี้มาวัดให้แล้วนะครับ ขนาดจากตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ สามสิบเซนติเมตรนะ ส่วนขนาดจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะครับ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ยี่สิบคูณสามสิบ นั่นเอง ซึ่งไม้มันสองเมตรสี่สิบคูณเอ่อเมตรยี่สิบนะครับ ขนาดไม้ไม้มาขนาดมาตรฐานนะครับ มันก็จะตัดพอดีนะ แล้วส่วนช่องนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณหกเซนครึ่งนะครับ จากด้านบนลงมาถึงปากช่องด้านบนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณหกเซนนะครับ แล้วด้านในก็จะมีชั้นนะครับหนึ่งชั้นนะครับ ก็ไปดูเอาตามความเหมาะสมก็ได้นะครับ ถ้าใครจะทำนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ ที่ผมทำนะ ไม่ใช่รุ่นที่ผมทำที่ผมได้มา พี่เขาดีไซน์นะครับ แล้วผมเอามาเอามาใช้งานต่อนะครับ ก็เขาจะมีขอบนี้นะครับ ขอบข้างด้วย เวลาทำความสะอาดก็จะค่อนข้างยากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ผมก็เลยดีไซน์ใหม่นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งประตูมันจะกว้างมากเลยนะครับ ประตูกว้างมาก เราสามารถทำความสะอาดข้างในได้ง่ายขึ้นพนักพิงกว้างขึ้นนะครับ นกสามารถเข้าไปไข่ข้างในแล้วมันรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนสัดส่วนอื่นๆก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ขยายไซส์ตรงนี้ แล้วก็ขยายบานประตูนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเรื่องของถาดเข้ามา แต่ว่าผมทดลองแล้วครับ ถาดไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้วนกมันจะดันออกมาได้นะครับ ฉะนั้นก็ ถ้าทำรุ่นใหม่ผมก็จะตัดถาดตรงนี้ออกให้เป็นเหมือนอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไม่ได้อัปเดตมานานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาส่องไข่นกด้วยนะ พามาดูว่าเออระหว่างนี้ยังเลี้ยงอยู่จริงๆนะครับ ไม่ได้ขายทิ้งไม่ได้หนีไปไหนนะ ยังอยู่กันอีกนานนะครับ นกก็กำลังไข่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ วันนี้นะครับ เยอะเลยนะครับ วันนี้ อันนี้ก็มีลูกอยู่สองตัวนะครับ ยังไม่ลงรังนะครับอ่าลูกนกพวกนี้ก็ผ่านพ้นอากาศหนาวมาได้ดีนะครับ มาได้ด้วยดีนะ ระหว่างที่หายไปตอนช่วงประมาณต้นเดือนมกราก็ลงรังไปประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับ อันนี้ไข่หกใบนะครับ มีเชื้อทุกรังนะครับ อันไหนไม่มีเชื้อผมเอาออกแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งจับคู่ใหม่นะครับ แม่นกก็เริ่มจะไข่แล้วนะครับ อืม อันนี้ก็ มีลูกนะครับ มีลูกอยู่สามตัวนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาทำความสะอาดนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับ อันนี้ก็ สองตัวนะครับ ช่วงที่มันผ่านหนาวมาก่อนหน้านี้โอ้โหลุ้นแย่เลยครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ อันนี้ห้าใบนะครับ อันนี้ก็หนึ่งตัวนะครับ เป็นพาสเทลนะฮะ ได้ลูกนกน้อยนะครับ หนาวที่ผ่านมานะครับ อันนี้หกใบนะ จริงๆตอนแรกมันมีแปดนะครับ แต่ว่าเอ่อมันเยอะเกินไปนะครับ ผมเลยเอาไปฝากแม่อื่นไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ห้าใบนะครับ อันนี้ก็มีลูกอยู่สามตัวนะครับ ส่วนอันนี้ก็ไข่ใหม่อยู่ห้าใบนะครับ อันนี้ก็เพิ่งไข่ใหม่อยู่สองใบนะครับ อันนี้ก็ ไข่อยู่นะครับ หกใบนะครับ อันนี้ก็ห้าใบนะครับ อุ้ย อันนี้ก็แตกเป็นตัวแล้วหนึ่งตัวนะครับ กับไข่อีกห้า ห้าหกใบนะครับ อันนี้ก็ หกใบนะครับ อันนี้เพิ่งจับคู่ใหม่นะครับ อันนี้ เอ่อเพิ่งคอกรังคู่เก่ามันเพิ่งลงรังไปนะครับ ก็เลยจับคู่ใหม่นะครับ ยังไม่ไข่นะ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เริ่มตีรังบ้างแล้วนะครับ จับคู่กันแล้วนะครับ อันนี้ก็เอ่อไข่อยู่นะครับ สามใบนะครับ เพิ่งเริ่มไข่นะครับ อันนี้ก็ไข่แล้วนะครับ โอ้โห ฝังด้วยนะครับ ถ้าฝังอย่างนี้นะครับ เราอาจจะต้องเอาไปฝากแม่อื่นก่อนนะครับ เนี่ยฮะ สองใบ อาจจะต้องไปฝากแม่อื่นนะครับ เดี๋ยวกลับมาค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็กำลังกกไข่อยู่นะครับ น่าจะหกเจ็ดใบนะครับ อันนี้ก็ ลูกนกฟักเป็นตัวแล้วสองตัวนะครับ ไข่อีกสามใบนะครับ อันนี้ก็ลูกนกเต็มรังนะครับ เริ่มลงรังแล้วนะ แต่ว่าในรังนี้ก็มีอีกหนึ่งนะครับ เป็นลูกฝากหนึ่งตัวนะครับ สองตัวนะฮะ ลูกฝากสามตัว ลูกมันเองตัวเดียวนะครับ จำผิดเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยได้เช็คนะ อันนี้ก็เห็นไปแล้วนะครับ ห้าใบนะครับ ส่วนข้างบนนู้นนะครับ อันนู้นก็กำลังไข่นะครับ อันนี้ไข่อยู่ห้าฟองนะครับ โดยประมาณ อันนี้เพิ่งเริ่มจับคู่นะครับ อันนี้ก็ เอ่อ เอ่อ ไข่แล้วนะครับ แล้วก็กกไข่ตัวอื่นอยู่นะครับ ไข่ตัวเองไม่มีเชื้อนะครับ ส่วนอันนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ เพิ่งจับคู่ใหม่นะครับ อันนี้ก็มีลูกอยู่สองสามตัวนะครับ อันนี้ก็มีลูกอยู่สองสามตัวนะ อันนี้ก็เริ่มไข่นะครับ อันนี้ก็มีลูกอยู่หนึ่งตัว อันนี้มีลูกอยู่สองตัว อันนู้นมีไข่อยู่ห้าหกใบนะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนด้านนี้นะครับ โรงเรือนจะรกหน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้อาทิตย์ละครั้งนะครับ เข้ามากวาด อันนี้มีไข่อยู่ห้าหกใบนะครับ แม่เป็น blue opaline personatus นะครับ หกใบนะ ส่วน รังบนนะครับ ฟักเป็นตัวแล้วเหมือนกันแฮะ อันนี้มันสูงนะครับ ผมเลยไม่ค่อยได้ดูนะ ด้านล่าง โอ้โห กี่ใบวะน่ะ เจ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อือ สิบสองใบนะครับ ไม่ได้ฝากนะครับ อันนี้ก็แปดใบนะครับ อันนี้ยังไม่ไข่นะ เป็นนกไม่ขอบตานะ มีตัวเดียวนะ ไม่ได้มีคู่นะครับ อันนี้ก็ ห้าใบนะครับ ห้าใบ ห้าใบ อันนี้ก็มีลูกอยู่นะ แล้วก็มีไข่ใหม่ด้วย สูงหน่อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็มีลูกอยู่สองตัวนะครับ จริงๆลูกมันมีสามสี่ตัวนะครับ เอาไปฝากแม่อื่นหมดแล้วนะครับ จริงๆมันก็เลี้ยงลูกดีนะ แต่ลูกมันไซส์มันไม่เท่ากันนะฮะ ก็เลยไปฝาก พวกนี้จะ split dilute นะครับ หัวดำนะ cross split dilute หัวดำ ก็เดี๋ยวเอามาทำต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ อ๋อ เพิ่งจับคู่ใหม่นะครับ เพิ่งย้ายมา อันนี้ก็ไข่สี่ฟองนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่นะครับ มีอยู่สามตัว เลี้ยงลูกดีนะครับ อาหารเต็มเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็มีลูกอยู่สามตัวนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นานๆทีมาเช็คนกก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เหงื่อออกพอสมควรนะ ขนาดนี้อากาศเย็นนะครับ ก็ประมาณวันนี้ก็น่าจะสามสิบนะ เย็นแล้วนะ แต่กลางคืนเย็นนะครับ ประมาณยี่สิบต้นๆนะครับ ก็เป็นช่วงอากาศหนาวนะ ผมไม่ได้ป้อนนกนะครับ ก็ให้มันเลี้ยงดูกันเองนะ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ว่าก็ได้เรื่อยๆนะครับ อย่างช่วงที่ผ่านมาที่ผมบอกนะครับ ได้ลงรังมาเมื่อต้นเดือนนะ ก็เป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็เป็น opaline นะครับ personatus นะครับ ทั้งกรงเลยนะครับ เป็น split กับ opaline นะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ opaline ทุกตัวนะครับ ก็เป็นนกพัฒนาในปีต่อไปนะครับ ส่วนพวกนี้ก็มี opaline บ้าง มี pale บ้าง มีเอ่อ wing บ้าง มีอะไรพวกนี้ฮะ นกทั่วไปแล้วครับ นอกนั้นก็มีชุดนี้นะครับ ที่ลงมาก่อนหน้านี้นะครับ เริ่มโตแล้วนะ โอ้โห มืดหน่อยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ นานหน่อยนะครับ ให้หายคิดถึงนะครับ ใครที่ <laughs> ติดตามอยู่ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ใครที่เพิ่งติดตามใหม่ๆก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ว่าทำไมคลิปไม่ค่อยอัพเป็นเวลาไม่อัพต่อเนื่องนะครับ มันอย่างนี้แหละครับ บางทีก็ไม่ว่างนะครับ บางทีก็อินดี้นะครับ โอเค <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ